รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภารกิจครั้งใหม่สุดท้าทายกำลังจะเริ่มต้นขึ้น กับการค้นหานางแบบนักแสดงดาวดวงใหม่ของเกม The Sims กับผมณนนท์ นราวัฒน์และนี่คือรายการ The Drama Thailand Season 3
The Drama Thailand คนที่ 3 จะได้ร่วมงานกับแบรนด์เครื่องสำอางสุดแซ่บมีนบุรีหนองจอก ได้รับรถยนต์ดีไซน์เก๋ทันสมัยจากแบรนด์ซิมซูเปอร์คาร์ ได้รับเสื้อผ้าจากแบรนด์ส้มยูนิฟอร์มหลายๆคอลเลกชัน มีทั้งชุดราตรี ชุดเดรส ชุดอยู่บ้าน ชุดนอน ชุดว่ายน้ำ และอีกหลายๆ ชุดอีกมากมาย ได้รับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Snail Sim ไว้ไปใช้ตลอดปี ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ Twelve Sim ได้ถ่ายโฆษณาของแบรนด์เทซาซิม แบรนด์ผลิตภัณฑ์แชมพูที่ดีที่สุดในเมืองซิม ได้รับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ดาวซินโดรม ผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่มที่ทำให้ผ้าเราหอมตลอดทั้งวัน ได้รับ special ticket จากแบรนด์ซิมบักที่จะให้คุณได้กินกาแฟหรือเครื่องดื่มต่างๆของแบรนด์ซิมบักตลอดทั้งปี และที่สุดแห่งความใฝ่ฝันของสาวๆทุกคนกับการถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารซิมซ่า และได้ร่วมงานกับค่าย The Oven Man ที่ผลิตทั้งละคร ภาพยนตร์ รายการต่างๆ และเงินรางวัลกว่า 4 ล้านซิมโมเลออน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ master class ที่ 3 นะครับ
วันนี้master class ที่3แล้ว ยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะ
mentor ที่จะมาสอนนะครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับ mentor เจนนี่ ศิรณัฐาวรัตดาครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ
วันนี้แม่มาสอนค่ะ
วันนี้นะคะพี่จะมาสอนเกี่ยวกับแฟชั่นวิดีโอค่ะสำหรับคำถามที่พบบ่อยนะคะ คือแฟชั่นวิดีโอเนี่ยแตกต่างจากโฆษณาอย่างไรพี่เชื่อว่าน้องๆบางคนก็ยังงงๆอยู่นะคะ พี่จะมาอธิบายให้ฟังค่ะสำหรับโฆษณาเนี่ยนะจะมีเวลาเพียงสั้นๆ เน้นกระชับใจความแล้วก็ไม่ค่อยมีบทพูด ส่วนแฟชั่นวิดีโอเนี่ยจะยาวกว่าแล้วก็จะมี tagline ตอนท้ายนะจ๊ะ วันนี้เจนนี่ก็มาสอนเกี่ยวกับแฟชั่นวิดีโอค่ะ เพราะว่าเด็กๆบางคนเนี่ยอาจจะยังงงอยู่ว่าโฆษณากับแฟชั่นวิดีโอเนี่ยเป็นอย่างเดียวกันหรือเปล่า สิ่งที่สำคัญมากในแฟชั่นวิดีโอคือ tagline ค่ะ ซึ่งถ้าเราจำ tagline ผิดคือพังทันที และเราจะต้องพูดแบบมี inner ถ้าเราพูดแบบไม่มี inner เนี่ยก็พังเช่นกันค่ะ
แฟชั่นวิดีโอเป็นอะไรที่ยากค่ะ แต่โยคิดว่าโยทำได้
วันนี้โจทย์เป็นอะไรครับเมนเทอร์เจนนี่
ค่ะและสำหรับโจทย์ในวันนี้นะคะ เป็นการถ่ายแฟชั่นวิดีโอของแบรนด์ซิมบักค่ะ โดยเราจะแบ่งน้องๆออกเป็นกลุ่มดังนี้นะคะธัญญา นุกนิก โยกิ เป็นสาวหวาน คาริน่า ซินดี้ เจน เป็นสาวเท่ ไดอารี่ ปุกกลม อายุมิ ชาเขียว เป็นสาวเปรี้ยว ส่วนสตอรี่เนี่ย คือคนที่ไปสั่งกาแฟจากร้านซิมบัก โดยเมื่อสั่งเสร็จก็จะต้องเดินมาพูด tagline กับกล้องว่า กาแฟที่ดีต้องที่นี่ค่ะ ซิมบัก
โจทย์วันนี้ดูเหมือนจะยาก แต่หนูว่าไม่ยากค่ะ
แหมซินดี้ชนะมาที่แล้วแล้วอวดเก่งจังเลยนะ
ทุกคนเข้าใจโจทย์กันแล้ว ขอเชิญไปเตรียมตัวได้เลยครับ สนับสนุนโดยซิมบักไทซาซิมมาเริ่มกันที่คนแรกนะครับธัญญาครับ
วันนี้ได้ลุคสาวหวาน คือมันค่อนข้างไกลตัวหนูมากเลยอะแต่หนูก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ เพื่อแม่ กาแฟที่ดีต้องนี่ค่ะ ซิมบัก
เฮ้ยเซอร์ไพรส์นะทำได้ดีมากเลยอะธัญญาเปิดมาได้ดีมากเลยค่ะ เชื่อว่าคนต่อไปเนี่ยมีกลัวแน่นอน
นุกนิกครับ
Master Class ที่แล้วเราทำว่าดีเรากลัวจะทำไม่ได้ดีเท่าเดิมอะค่ะ เลยกดดัน กาแฟที่ดีต้องที่นี่ค่ะ ซิมบัค
นุกนิกสำหรับพี่วันนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ
คนต่อมานะครับ โยกิครับ
วันนี้คิดว่าเข้าทางเราค่ะ เพราะว่าเราก็มีความเป็นสาวหวาน กาแฟที่ดีต้องที่นี่ค่ะ ซิมบัค
โยกิครั้งนี้ทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ชื่นชม
คนต่อมานะครับ คารีน่าครับ
วันนี้เนี่ยเครียดมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัดเลยจริงๆ Coffee ที่ดีต้องนี่ค่ะ ซิมบัค
น้องเขาเปลี่ยนบทพูดอะซึ่งพี่ไม่โอเคกับตรงนี้ แถมพูดแบบไร้ inner อีกด้วย
คนต่อมานะครับ ซินดี้ครับ
กาแฟที่ดีต้องที่นี่ ซิมบัค
ซินดี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่น่ากลัวมาก น้องเนี่ยทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเลย คนนี้น่าจับตามองค่ะ
คนต่อมานะครับ เจนครับ
กาแฟที่ดีต้องที่นี่ค่ะ ซิมบัค
คนต่อมานะครับ ไดอารี่ครับ กาแฟที่ดีต้องที่นี่ค่ะ ซิมบัค
วันนี้ไดอารี่ยังอยู่กลางๆนะคะ ยังต้องพัฒนาอีกเยอะเลย
ปุ๊กกลมครับ กาแฟที่ดีต้องที่นี่ค่ะ ซิมบัค
ปุ๊กกลมเนี่ยเซอร์ไพรส์เจนนี่มากเลยค่ะ น้องทำได้ดีมาก ไม่เสียแรงเลยที่พี่หญิงให้รอดออกจากห้องดำ
ขอบคุณนะคะพี่เจนนี่ อายุมิครับ กาแฟที่ดีต้องที่นี่
Oh my god เจนนี่บอกเลยว่าเจนนี่ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ในกองถ่ายมาก่อนค่ะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยปวดหัวมากจริงๆ
คนสุดท้ายนะครับ ชาเขียวครับ
กาแฟที่ดีต้องที่นี่ค่ะ ซิมบัค
ตอนนี้ผู้แข่งขันก็ได้ทำ master class เสร็จแล้ว เชิญ mentor เจนี่คอมเมนต์ได้เลยครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ มีน้องๆหลายคนที่พัฒนาขึ้นมาก แต่ก็ยังมีบางคนที่ drop ลงไป และบางคนก็ยังย่ำอยู่กับที่นะคะ พี่อยากฝากถึงพวก you ว่าถ้ายังไม่พัฒนากันอ่ะ ก็ช่วยตื่นได้แล้วนะคะ ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ EP นี้เนี่ยอาจจะเป็น EP สุดท้ายของน้องก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
วันนี้ top 3 มีใครบ้างครับ
Top 3 สำหรับพี่นะคะ พี่จะเรียกชื่อนะคะ คนแรก น้องซินดี้ค่ะ คนที่สอง น้องธัญญาค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ น้องโยกิค่ะ
วันนี้ใครเป็นผู้ชนะครับ
และผู้ชนะใน Master Class นี้คือ น้องธัญญาค่ะ
ยินดีด้วยนะครับกับน้องธัญญานะครับ น้องธัญญาจะได้รับแก้ว Limited Edition จากแบรนด์ซิมบัก1ชุดนะครับ วันนี้ master class ก็จบลงแล้ว แต่พวกคุณยังมีแคมเปญที่รอคุณอยู่ ขอให้โชคดีครับ
ก็ได้แค่มาสักคราวแหละ แคมเปญทีมหญิงหญิงไม่ยอมแน่
สนับสนุนโดยดาวซินโดรม มีนบุรีหนองจอก สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แคมเปญที่ 3 ของพวกคุณครับ วันนี้มาอยู่ที่สตูดิโอ The Oven Man เลยคิดว่าน่าจะเป็น acting ค่ะ กรรมการที่จะมาแจกโจทย์ในวันนี้เป็นตัวแทนจากแบรนด์ดาวซินโดรมนะครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณป่าครับ
สวัสดีครับ วันนี้โจทย์คือผู้เข้าแข่งขันจะต้องถ่ายแฟชั่นวิดีโอของแบรนด์ดาวซินโดรมเรื่องราวจะเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ต้องไปทำงานโดยเดินผ่านฝุ่นควันและมลภาวะต่างๆ มากมาย แต่เสื้อผ้าของเธอก็ยังคงหอมอยู่เพราะใช้แบรนด์ดาวซินโดรมโดยตอนสุดท้ายของวิดีโอจะต้องพูด tagline ว่าดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
รายละเอียดแคมเปญไม่เยอะเท่าแคมเปญก่อนๆ แต่ก็ไม่ง่ายนะคะ น้องธัญญาเป็นผู้ชนะ master class มีสิทธิ์เลือกลำดับในการทำแคมเปญครับ เชิญเลือกได้เลยครับ
ค่ะ ทีมแรกนะคะ ทีมพี่มีน ทีมที่สอง ทีมพี่เจนนี่ ทีมที่สาม ทีมพี่หญิงหญิงค่ะ
คิดได้ไงอ่ะ ทำทีมแรกไม่กลัวหรอ
ก็หนูอยากทำทีมแรกอะค่ะ ผิดตรงไหนหรอ
กติกาเพิ่มเติมนะครับ ทุกทีมนะครับมีเวลาในการทำ 15 นาทีนะครับ 5 นาทีแรกซ้อม 10 นาทีหลังทำจริง มีให้ทำทั้งหมด 4 เทคนะครับ
เวลาในการทำก็ไม่ได้มีเยอะมาก แล้วก็มีแค่4 take อาจจะได้แค่คนละ take พังคือพังเลยค่ะ
ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย mentor ของพวกคุณรู้กันอยู่แล้ว เชิญไปเตรียมตัวได้เลยครับ
สวัสดีจ้าน้องๆ
สวัสดีค่ะแม่
อ่ะมา วันนี้เนาะถ่ายแบบแฟชั่นวิดีโอ เรามี 4 take แบ่งกันคนละ 2 story เนี่ยพี่จะให้ตีความแบบว่าเราเป็น working woman ต้องผ่ามลภาวะ พี่ไปดูฉากมันละ เราจะต้องมีแบบรถถังขยะ ขายหมูปิ้งต่างๆนานา เราต้องเดินเชิดๆสวยๆไปเลยนะ พอถึงตอนท้ายก็พูดเลยว่าดาวซินโดรม หอมทั้งวัน inner พี่ขอแบบมันๆ คิดว่าแบบ ตอนนี้หอมอะดมเราเสียอะไรอย่างนี้
กลัวว่าถ้าวันนี้แพ้ หนูจะต้องเข้าห้องดำค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องชนะให้ได้ค่ะ
Hi น้องๆ มาค่ะแคมเปญวันนี้เป็นแฟชั่นวิดีโอนะคะ โดยที่น้องๆ เนี่ยจะต้องตีความว่าเราคือนางแบบที่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มของดาวซินโดรมที่แบบทำให้เสื้อผ้าเราหอมมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะเดินผ่านพวกควันหรือฝุ่นต่างๆ แบบที่เราไม่กลัวอะไรเลย แล้วเราก็ happy ยิ้มรับมันนะคะ พอถึงตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะมี tagline ให้น้องๆพูดกันนะคะ น้องๆจะต้องพูดว่าดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน เอา inner แบบมีความสุขมั่นใจนะคะ
ฮัลโหลค่ะน้องๆ วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายแฟชั่นวิดีโอกัน ซึ่งพี่จะให้น้องตีความว่าเราคือสาวพนักงานบริษัท ซึ่งหน้าบริษัทเราเนี่ยมีแต่คนขายหมูปิ้ง บาร์บีคิว ขยะที่มันเหม็นๆนะคะ แล้ววันนี้เราได้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มของดาวซินโดรม ซึ่งมันทำให้ชุดของเรานั้นหอมมากๆ เราเลยมั่นใจมากว่าชุดของเราเนี่ยหอมมาก และเราก็เดินผ่าไปอย่างมั่นใจเลยค่ะ มีหันข้างทักทายบ้างเล็กน้อย ส่งสายตาให้เขารู้เลยว่า เราไม่กลัวกลิ่นหรอก เพราะชุดของเราเนี่ยหอมมากๆ ตอนจบจำ tagline ให้ดีๆนะ เราต้องพูดว่าดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
แคมเปญนี้เขาต้องการความเป็นธรรมชาติมาก ซึ่งหนูคิดว่าหนูสามารถทำให้มันเป็นธรรมชาติได้ค่ะ
มามามาซ้อมเร็วๆ
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
ธัญญาเวอร์ไปนะ ลดความเวอร์หน่อย
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
ดีมากธัญญาดูไว้เป็นตัวอย่างนะ ทีมมีนวันนี้เราจะชนะให้ได้
เรามีแค่4 take เพราะฉะนั้นพี่จะแบ่งให้น้องทำกันคนละ take นะคะ พอเราลองให้น้องๆซ้อมเนี่ยเราก็เห็นว่าคาริน่าทำไม่ได้เลย เราก็มีความคิดว่าแบบจะให้น้องเขาทำดีไหมอ่ะ คาริน่าพี่ถามหนูหน่อย หนูอยากทำไหมคะแคมเปญเนี้ย
อยากค่ะ
ถ้าหนูอยากทำจริงๆอ่ะ ตอนหน้าเซตหนูจะต้องทำให้ได้นะ
ค่ะ หนูจะทำให้ได้ค่ะ กล่าวคือด้วยความที่หนูไม่ถนัดพวก acting fashion video เนี่ยแหละ หนูเลยเครียดกดดันมากเลยค่ะ
อ่ะ ลองซ้อมนะ
ดาวซินโดรมหอมหวนตลอดทั้งวัน
ไม่ได้อายุมิ ถ้าพี่จะไม่ให้หนูทำ หนูโอเคไหม
ได้ค่ะ
ดังนั้น4 เทค พี่จะให้ซินดี้ เจน ชาเขียวทำนะ ยังไงก็ตาม ทีมเราชนะแน่นอนค่ะวันนี้
ทีมมีนสิคะ ทีมหญิงหญิงกลับบ้านไปเถอะ
โอ้ยพอพอค่ะ คนชนะตัวจริงนั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ไม่ต้องพูดมากเนาะ
สนับสนุนโดยทเวลซิม ซิมซ่า มาเริ่มกันที่ทีมแรกนะครับ ทีมมีนครับ
สำหรับวันนี้มีนคิดว่าน้องสองคนที่เหลืออยู่เนี่ย จะทำให้ทีมมีนชนะได้แน่นอน ธัญญาซ้อมนะ
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
พี่ว่ายังไม่ได้นะ
วันนี้ก็แอบกังวลนะคะ คือทีมเราเสียน้ำตามาเยอะแล้วอะเราไม่อยากแพ้แล้ว
โยกิมาเลย
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
อู้อันนี้เลิศ
เหลือเวลา 10 นาทีครับ
มาเลยค่ะโยกิ take 1 action
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
คุณป่าคิดยังไงกับคนนี้ครับ
ผมว่าคนนี้ดีเลยนะครับ พูดดูมี inner ดี แล้วก็ทุกอย่างคือลงตัวไปหมดเลยฮะ
ธัญญาเอาจริงแล้วนะ take 2เริ่ม
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
ผมว่าคนนี้ดูกังวลที่สุดเลยอะผมว่ายังไม่ได้เลยนะครับคนนี้
เหลือเวลา 5 นาทีนะครับ
โอ้ตายตายตาย งั้นโยกิเอา take 3เลย
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
โอ้ my god ดีมาก take สุดท้ายแล้วนะ เอาแบบให้ดีที่สุดไปเลย
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
เลิศมาก
หมดเวลาครับ
มั่นใจค่ะ ยังไงวันนี้เราก็ชนะแน่นอน
ไม่เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้มาก่อน ก็ต้องชนะแล้วปะ
แหมแหมแหม ทำเป็นมั่นใจ วันนี้ทีมเธอไม่ชนะหรอก
ทีมมีนวันนี้น้องโยกิเนี่ยทำได้ดีมาก ครั้งนี้เนี่ยน้องเขาเด่นมากเลย แต่สำหรับธัญญาไม่ได้เลยค่ะ ดีหนึ่งแย่หนึ่ง ดูแล้วไม่น่าชนะนะคะ ทีมมีนวันนี้
หุบปากแล้วเอาไปอมขี้เถอะค่ะ รำคาญ
ทีมต่อมานะครับ ทีมเจนนี่ครับ
มาซ้อมนะคะ คาริน่ามา
ดาวซินโดรมหอมตลอด ทั้งวัน
ยังไม่ได้นะน้อง ต้องมี inner และความมั่นใจมากกว่านี้ อ่ะ นุกนิกมาเลยค่ะ
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
เฮ้ย นี่ก็ไม่ได้ พูดช้ากว่านี้หน่อยค่ะ
เห็นความพังแล้วอะทีมนี้
ปุ๊กลมมาค่ะ
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
อันนี้ดีทุกคนดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ อ่ะ ไดอารี่ต่อเลยค่ะ
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
ดีมากลูก มาทำจริงเลย เทคแรกของไดอารี่มาเลยค่ะ
ดีใจที่เราได้ทำเทคแรกเราเลยตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
ไดแอลดี้เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยแผ่วเลยอ่ะ คนเนี้ยน่ากลัวนะ
เหลือเวลา 8 นาทีนะครับ
ปุ๊กกลมมาเลยจ้า
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
เก่งมากนะคะ คารีน่ามาค่ะ
ดาวซินโดรมหอมตลอด ทั้งวัน
พี่คะทีมนั้นเขาทำเสร็จยังอะอยากทำแล้ว
เฮ้ยไม่มีมารยาทเลยอะเห็นไหมว่าเขาทำกันอยู่อะพูดแทรกแบบนี้ไม่มีมารยาทเลยนะคะ ควรมีมารยาทมากกว่านี้นะคะเจน
เป็นอะไร เจนนี่บอกเลยนะไม่โอเคกับการกระทำของน้องเจนครั้งนี้มากๆ น้องเขาไม่มีความอดทนแถมไร้มารยาทด้วย และถ้าเสียงน้องติดไปในแฟชั่นวิดีโอของทีมพี่เนี่ย น้องจะรับผิดชอบยังไงคะ ถ้ากรรมการเขาตัดสินให้ทีมพี่แพ้เพราะน้องเนี่ย จะรับผิดชอบยังไงคะ พี่ถามหน่อย บ้า
เป็นมีนมีนก็ไม่ชอบนะคะ ที่มาพูดแทรกขณะที่เขาทำกันอยู่อะ
อ่ะเทคสุดท้ายแล้วนะคะ นุกนิกมาจ้า
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
วันนี้น้องๆถือว่าทำได้ดีมาก ทีมเราเก่งมากค่ะ ภูมิใจมาก
ทีมเจนนี่หรอ มีดีแค่สองอันนะ
ทีมเจนนี่ ก็ดีนะ แต่ไม่ดูจะดีกว่า
สนับสนุนโดย Snail Sim White ซิมซุปเปอร์คาร์ มากันที่ทีมสุดท้ายนะครับ ทีมหญิงหญิงครับ
วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดมากค่ะ เพราะเราวางแผนกันมาอย่างดี ยังไงวันนี้ ทีมเราต้องมงลงแน่นอนค่ะ มาซ้อมก่อนนะคะ เจนมา
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
พี่ว่าเจนไม่ได้อ่ะ พี่จะไม่ให้เจนทำจริงนะ
แอบเสียใจอะค่ะ ที่เราไม่ได้ทำแคมเปญนี้
ซินดี้ มา
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
เออ อันนี้ปัง ชาเขียวมา
ดาวซินโดรม หอมตลอดทั้งวัน
ดีแล้ว แต่ขอ inner มากกว่านี้นะ
เหลือเวลา 10 นาทีนะครับ
มาซินดี้ take หนึ่งเลย
ดาวซินโดรมหอมตลอดทั้งวัน
เลิศมากค่ะ อ่ะ ชาเขียวมาเลยค่ะ take สอง
ดาวน์ซินโดรม หอมตลอดทั้งวัน ตอนทำก็แอบเกร็งๆกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีค่ะ
ชาเขียว หนูเกรงไปนะ ก็กังวลนะคะ แต่ว่าถ้าเราให้ซินดี้ทำคนเดียวเลยอ่ะ มันก็ไม่อยากทำอ่ะ
เหลือเวลา 5 นาทีนะครับ
งั้นซินดี้มาเลยจ้า take 3
ดาวน์ซินโดรม หอมตลอดทั้งวัน
ซินดี้เนี่ยเป็นตัวเก่งได้เลยนะ ถ้าไม่พลาดซะก่อน
take 4ขอแบบนี้นะชาเขียว
ดาวน์ซินโดรม หอมตลอดทั้งวัน
เก่งมาก เก่งที่สุด ดีเลิศมากเลยค่ะลูกสาวแม่ ปังมากค่ะ ปังจริงๆค่ะ
ทีมหญิงหญิงก็ทำได้ดีนะ แต่จะชนะไหมก็ไม่รู้เหมือนกันอะขึ้นอยู่ที่กรรมการค่ะ
มีนคิดว่าทีมหญิงหญิงน้องชาเขียวยังทำไม่ดีเลยอะ ก็ถ้าชนะก็ เออ
จะพูดอะไรก็พูดมาเถอะค่ะ เพราะคนตัดสินเนี่ย คือกรรมการ ไม่ใช่ mentor
ตอนนี้นะครับทุกทีมก็ได้ทำแคมเปญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเชิญคุณป่าคอมเมนต์ได้เลยครับ
ครับผมสำหรับทีมแรกนะครับ ทีมมีนทีมนี้นะครับผมน้องโยกิทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ดูแบบเป็นธรรมชาติมากๆ แต่น้องธัญญาเนี่ยก็คือยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมยังมีความเวอร์เกินไปทำให้สินค้าครับมันดูไม่ natural เลย ทีมที่ 2 ครับทีมเจนนี่ทีมนี้นะครับคนที่ทำได้ดีที่สุดก็คือไดอารี่กับปุ๊กกลมครับ ส่วนนุกนิกเนี่ยผมว่าเขายังพูดเร็วเกินไปนะดูไม่เป็นธรรมชาติเลยครับ น้องคาริน่าเนี่ยก็คือแบบพูดไม่มี inner เลยนะครับเหมือนกับตอนเดินก็คือแบบมาเหนื่อยๆเหมือนแบบมาทำแคมเปญหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมส่วนสุดท้ายก็คือ ทีมหญิงๆนะครับน้องซินดี้คือทำได้ดีมากๆเลยครับชอบในความที่แบบเอาใจใส่กับคนที่ขายหมูปิ้งด้วยนะครับทำให้แบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้อาจจะทำให้คุณชนะเลยก็ได้ส่วนน้องชาเขียวเนี่ยผมว่ายังมีความเกร็งทางสายตาเหมือนแบบนอนน้อยหรือเปล่าแบบคอนแทคเลนส์แห้งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยทำให้เขาดูแบบไม่เป็นธรรมชาติเลยนะครับ
และทีมไหนเป็นทีมที่ชนะครับ
แล้วก็มาถึงช่วงประกาศผลแล้วนะครับ สำหรับทีมที่ชนะในแคมเปญนี้ก็คือ ทีมหญิงๆครับผม
ขอแสดงความยินดีกับทีมหญิงๆด้วยนะครับ และวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสตูดิโอ The Oven Man ขอบคุณคุณป่า ขอบคุณเมนเทอร์มีน เมนเทอร์เจนนี่ เมนเทอร์หญิง และขอบคุณทุกคนครับ สนับสนุนโดยส้มยูนิฟอร์ม เพลซาซิม
สวัสดีค่ะน้องๆ อ่ะ คิดว่าชนะไหม ซินดี้
ชนะค่ะ
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ เจน เมื่อวานเนี่ย รู้ตัวไหม ว่าทำอะไรลงไป
รู้ค่ะ หนูขอโทษค่ะ
พี่อยากจะบอกนะ ว่าน้องทำตัวได้แย่มาก ถ้าวันนี้เราแพ้ พี่จะส่งหนูเข้าไป แต่โชคดีมากนะ ที่วันนี้เราชนะค่ะ
ตกใจหมด พี่หญิงแกล้งอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ มาฟังคอมเมนต์ของกรรมการกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าไดอารี่กับปุ๊กกลมเนี่ยทำได้ดี ส่วนนุกนิกกับคาริน่าเนี่ยยังทำได้ดีไม่พอ เพราะฉะนั้น วันนี้ทีมเราแพ้นะคะ
โกรธตัวเองค่ะที่เราทำให้ทีมแพ้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะน้องๆ น้องก็รู้แล้วนะว่าทีมเราเหลือกัน2คนแล้ว เราก็มีธัญญาที่ได้ safe zone ถ้าแพ้โยกิก็ต้องเข้าห้องดำ ซึ่งวันนี้เราแพ้ค่ะ
พวกเราก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ แต่ก็คงยังไม่มากพอ
แน่นอนในเมื่อเราแพ้มันก็ต้องมีหนึ่งคนที่จะต้องรับหน้าที่เข้าไปในห้องดำนะคะ พี่ขอตัดสินใจอย่างนี้แล้วกันนะ วันนี้พี่จะขอส่งน้องคารีน่าเข้าไปนะคะ หนูเข้าไปเนี่ยหนูไฟให้เต็มที่เลย โชว์ศักยภาพให้เขาเห็นเลยว่าเราเนี่ยอยากอยู่ต่อมากแค่ไหน สู้ๆนะคะคารีน่า เจนนี่เชื่อว่าถ้าพี่หญิงเนี่ยฉลาดพอ เขาจะไม่ตัดคารีน่าออกแน่นอน
เฮ้ยวันนี้เนาะโยกิเข้าห้องดำ พี่ก็อยากให้โยกิกลับมา พี่เชื่อว่าพี่หญิงไม่ใจร้ายขนาดนั้น ถ้าพี่หญิงตัดโยกิออก ก็คงไร้ความเป็นคนนะคะ
สนับสนุนโดย ซิมบัค ดาวน์ซินโดรม
สวัสดีค่ะ น้องๆ
สวัสดีค่ะพี่หญิงหญิง
สวัสดีค่ะ
ทำไม mentor เจนนี่ถึงส่งคาริน่าเข้ามาคะ
หนูมีพัฒนาการน้อยที่สุดในทีม แต่หนูก็มั่นใจว่าหนูทำดีกว่าคนอื่น
ใช่ค่ะ น้องอ่ะ ไม่มีการพัฒนาเลย มีแต่ drop ลงอย่างเดียว ตั้งแต่แคมเปญเดินแบบแล้ว โยกิ มีอะไรจะพูดไหมจ๊ะ
ค่ะ โยรู้ว่าโยไม่ได้เก่งมาก แต่โยคิดว่าทุกคนก็น่าจะเห็นถึงความตั้งใจของโยในทุกแคมเปญ โยคิดว่าที่โยได้ยินมาคือเขามีแต่ชมโยไม่เคยมีใครบอกว่าโย drop ลง โยทำได้ไม่ดี ฉะนั้นถ้าพี่หญิงหญิงแฟร์พอ โยก็น่าจะได้อยู่ต่อค่ะ และที่สำคัญโยเชื่อในความยุติธรรมของรายการนี้นะคะ แล้วก็ของพี่หญิงหญิงด้วยค่ะ
จริงๆแล้วน้องไม่ควรมาอยู่ห้องนี้เลยด้วยซ้ำนะ แต่กติกาพาให้น้องมาอยู่ห้องนี้เอง ก็ช่วยไม่ได้ค่ะ อ้าว คาริน่า มีอะไรจะพูดอีกไหม
I know that yourself to do the campaign is not good, but every campaign I does so to do that you're so great. และสุดท้ายนะคะ ถ้าสมมติว่าพี่หญิงเห็นพัฒนาการที่หนูอยากจะ improve มันออกมาพี่ได้เห็นเนี่ย หนูก็เชื่อว่าหนูมีดีกว่าคนอื่นแน่นอน
ที่หนูพูดมาเนี่ย พี่ไม่เห็นเลยค่ะ ถ้าหนูตั้งใจจริง หนูคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอกนะ พี่เป็นคนแฟร์นะคะ เพราะฉะนั้น คาริน่าคะ พี่เสียใจด้วยค่ะ น้องไม่ใช่เดอะดราม่า
ก็วันนี้นะ ไม่โอเค ไม่มีอะไรจะพูด ไม่เสียใจด้วยค่ะ รู้สึกโกรธมากเลย โกรธที่เป็นเธอตัดหนูออกมาเลย ถ้าสมมติว่าในอนาคต เราเจอกันอีก ก็ขอให้อย่าร่วมงานในกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เป็นคนแฟร์นะคะ ที่ตัดคาริน่าออกเพราะว่าน้องเขาไม่มีการพัฒนาเลย
โอเค ไม่เป็นไร you บอก you ตัดสิน fair game โอเค เข้าใจตรงนี้เจนนี่ไม่ติด แต่เจนนี่มีหนึ่งเรื่องที่อยากจะขอเคลียร์กับทีมพี่หญิงหน่อย พี่ขอเคลียร์กับหนูหน่อยค่ะเจน
หนูขอโทษนะคะพี่เจนนี่ หนูสำนึกผิดแล้วจริงๆ ขอโทษจริงๆนะคะ
พี่จะสอนหนูนะว่ามารยาทในการทำงานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ต่อให้หนูจะสวยแค่ไหน ถ้ามารยาททรามขนาดเนี้ย ก็ไม่มีที่ยืนในวงการให้หนูหรอกนะคะ แค่นี้ล่ะค่ะ ไปเด็กๆกลับอารมณ์เสีย
เห็นด้วยกับพี่เจนนี่มากๆ การจะอยู่ในวงการนี้เนี่ย มารยาทไม่มี ก็อยู่ไม่ได้นะคะ
จริงๆแล้วหญิงก็เตือนน้องเขาไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ถือเป็นเรื่องดีค่ะ ที่เจนนี่สอนน้องเขาอีกรอบหนึ่ง น้องเขาจะได้หลาบจำซะบ้าง